สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีนิทานเพลย์โมบิลตอนอุบัติเหตุในลิฟต์มาฝากค่ะ เอาล่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปซื้อของนะจ๊ะ พวกหนูเดินเลือกของอยู่แถวนี้ก่อน เดี๋ยวแม่จะไปเลือกของตรงนู้น เรามีเวลาเลือกของ 30 นาที ตกลงไหม ตกลงครับคุณแม่ แล้วผมจะต้องดูแลน้องใช่ไหมครับ แน่นอนจ้า ก็เธอเป็นพี่ชายของเอมม่านี่ โอ้ เอมม่าหายไปไหนน่ะ หนูขอสั่งไอติมช็อกโกแลต 500 แท่งค่ะ 500 แท่งนะคะ เอมม่า น้องจะทำอะไรน่ะ น้องกินไอติมตอนนี้ไม่ได้นะ คุณแม่บอกว่าให้รอก่อน ค่อยกินทีหลัง ทำไมไม่เชื่อฟังพี่เลย มาอยู่กับพี่ ไปดูของเล่นกัน ก็ได้ก็ได้ ว้าว ดูของเล่นนั่นสิ เจ๋งจังเลยเนาะ เจ๋งจริงๆด้วย อันนี้ ดูกระเป๋านั่นสิ สีเขียวสวยจังเลย เนาะ มีปลาโลมาด้วย ก็เจ๋งดีนะ แต่ไปดูของเล่นอันอื่นดีกว่า เราเอากระเป๋านี้ไปด้วยดีกว่า แต่ว่ามันหนักจังเลย พี่จูเลียน พี่จูเลียน ดูนี่สิ หนูมีกระเป๋าด้วย เอมม่า น้องทำอะไรนะ เราเอากระเป๋ามาไม่ได้นะ เราไม่ได้เอาตังค์มาช้อปปิ้ง ก็เดี๋ยวคุณแม่มาจ่ายให้ไง ไม่ได้ ขอโทษครับ จ้า น้องสาวของผมหยิบกระเป๋ามาครับ แต่ว่าเราไม่มีเงินจ่ายแล้วครับ ผมเลยเอามาคืน อ๋อ ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กน้อย นี่ เอมม่า น้องต้องฟังพี่นะ อย่าดื้อพี่สิ ก็ได้ก็ได้ เอ๊ะ ดูนั่นสิ มีงานแต่งงานตรงนั้นด้วย ว้าว สวยจังเลย หนูอยากใส่ชุดเจ้าสาวบ้าง ชุดเจ้าสาวสีขาว สวยมากๆเลย โอ้ เอมม่า น้องยังเด็กอยู่ แต่หนูโตแล้วนะ เอมม่า มานี่เร็ว เอมม่ามาเร็ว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  อ๋อ ชุดเจ้าสาวสวยจังเลย อ้าว หนูน้อย หนูมาจากไหนเนี่ย ชุดสวยมากๆเลยนะคะ เอมม่า พี่บอกให้มานี่เร็วๆไงล่ะ ไม่เอาอ่ะ หนูอยากใส่ชุดเจ้าสาว เอมม่า มานี่เลยนะ เธออย่าดื้อสิ เธอไม่ฟังพี่เลย มาเดี๋ยวนี้เอมม่า ไม่ หนูไม่ไป หนูจะใส่ชุดเจ้าสาว มากับพี่เดี๋ยวนี้ มา จูเลียน พี่จูเลียนไม่นะ หนูไม่ไป หนูไม่ไป มาเลย มาเร็วๆ มา จับมือพี่ ไม่ หนูไม่จับมือพี่ พี่ใจร้าย หนูจะซื้อของพี่ก็ไม่ยอมให้ซื้อ แต่เอมม่า น้องจะซื้อชุดแต่งงานไม่ได้นะ น้องยังเด็กอยู่ มากับพี่ เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปข้างล่างกัน ไปแผนกเครื่องกีฬาดีกว่า ถึงแล้วแผนกเครื่องกีฬา แต่ว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเนี่ย ว้าว ดูนั่นสิ อะไรเนี่ย แก้วใบใหญ่เบ้อเริ่มเลย เหมาะสำหรับคุณแม่มากๆเลย สีทองคุณแม่ต้องชอบแน่ๆ เอมม่า น้องทำอะไรเนี่ย นั่นมันถ้วยรางวัล แต่ว่าหนูจะซื้อแก้วใบนี้ ไม่ได้นะ นั่นมันถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวด หนูจะซื้อให้คุณแม่เป็นของขวัญ ไม่ได้ มันอันตรายนะ เอาวางเอาไว้เลย น้องรู้ไหม ถ้าน้องทำแตก น้องจะต้องโดนจับเข้าคุกนะ ฮะ ติดคุกเหรอ หนูไม่อยากติดหรอก แต่ดูชุดนี้สิ สวยจังเลย หนูจะซื้อให้คุณแม่ เอมม่า เราไม่มีเงินนะ เราซื้อของไม่ได้ มานี่ ทำไมล่ะ ไม่เห็นจะแพงเลย ดูนั่น ดูนั่นสิ ดูนั่น ตรงนั้นมีห้องลับด้วย ไปกันเถอะ เอมม่า น้องจะไปไหนนะ เอมม่า น้องเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ ว้าว นี่มันห้องลองเสื้อผ้าของผู้หญิงนี่ โอ้ ผมเข้าไปในนั้นไม่ได้ด้วยสิ เอมม่า น้องออกมาเดี๋ยวนี้นะ เอมม่าได้ยินไหม น้องทำอะไรนะ ดูนี่สิ หนูมีวิกผมนางเงือกด้วย ขอส่องกระจกหน่อยนะ กระจกอยู่ไหนนะ เอมม่า พอได้แล้ว ไปได้แล้ว ก็หนูไม่อยากไป พี่จูเลียนหนูยังไม่อยากไป โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์กัน เราลองกระโดดดูไหม กระโดดเหรอคะ ยังไงคะ ก็อย่างนี้ไง กระโดด ดึงดึงดึง บึ้งบึ้งบึ้ง โอ้ กระเด้งใหญ่เลย บึ้งบึ้งบึ้ง สนุกจังเลย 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 โอ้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  ไม่นะ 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 โอ้โอ้โอ้ จมูกผม โอ้โอ้ เปื้อนออกเต็มไปหมดเลย โอ้ เอมม่า น้องโอเคไหม น้องไม่เจ็บใช่ไหม นี่จูเลียน เกิดอะไรขึ้นนะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel สามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ หรือของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยเยอะๆเลยนะคะ ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ